สวัสดีค่ะ หลายคนอาจจะเคยคิดนะคะว่า เอ๊ะ เราจะแก่ช้าแก่เร็วเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับพันธุกรรมแน่ๆเลย
ครับ เป็นความเชื่อที่ popular มาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ย กลับชี้ไปอีกทางเลยนะคะ เขาบอกว่าพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ มีส่วนสำคัญเอ่อมากกว่าเยอะเลย
จริงครับ พฤติกรรมนี่แหละ ตัวกำหนดเลยก็ว่าได้
วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่า มีพฤติกรรมอะไรบ้างที่เราอาจจะทำไปเรื่อยๆ จนชิน แต่มันกลับแอบเร่งให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมไปโดยไม่รู้ตัว
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย มีพูดถึง สิบสาม พฤติกรรมเงียบ ที่หมอบางท่านชี้ว่าส่งผลเสียระยะยาวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะลองหยิบยกตัวอย่างเด่นๆ มาคุยกัน พร้อมกับวิธีปรับแก้แบบง่ายๆ ที่คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ ใกล้ตัวคนทำงานมากๆเลยคือ การทำงานแบบแทบไม่ได้พักเลย ยี่สิบสี่เจ็ด อันนี้มันส่งผลเสียยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับ มันไปกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก หรือระบบสู้หรือหนีของเราให้ทำงานตลอดเวลาเลย
อ๋อ ระบบที่ทำให้เราตื่นตัว
ใช่ครับ พอทำงานตลอดร่างกายก็เหมือนอยู่ในภาวะเครียดเรื้อรัง แล้วยังไปกวนนาฬิกาชีวภาพด้วยทำให้การซ่อมแซมตัวเองตอนกลางคืนมันทำได้ไม่เต็มที่ เหมือนเครื่องยนต์ที่ไม่ได้พักเลยครับผม
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ก็มีคำแนะนำจากดรคาวินมิสตรีเหมือนกันนะคะ ว่าลองหาเวลาพักจริง ๆ จัง ๆ สักอ่าสิบห้า นาทีช่วงบ่าย ปล่อยสมองโล่ง ๆ ไปเลย อาจจะพอช่วยได้บ้าง
ครับ การพักสั้นๆ นี้สำคัญมาก
แล้วเรื่องที่ดูเบสิกมาก ๆ อย่างการดื่มน้ำน้อยล่ะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะส่งผลได้ขนาดนั้นเลยหรอคะ
จริงครับ เรื่องนี้ดูเหมือนเล็กน้อยนะ แต่สำคัญมาก เพราะร่างกายเราขาดน้ำเนี่ย สมองอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ โฟกัสยากขึ้น หรือบางทีก็หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวนไปเลย
อืมอืม
ครับ เพราะเซลล์สมองเองก็ต้องการน้ำมาก ๆ ในการทำงาน ดรมิสตรีเลยแนะนำว่า ตื่นนอนมาเนี่ยลองดื่มน้ำสักแก้วก่อน อาจจะผสมเกลือทะเลหรือเลมอนนิดหน่อยก็ได้ แล้วก็พยายามจิบไปเรื่อย ๆ ทั้งวันครับ
อ๋อ ค่ะ เป็นทริคไม่ง่ายที่ดีเลย อีกประเด็นที่เอ่อส่วนตัวค่อนข้างแปลกใจ คือการละเลยสุขภาพช่องปาก โดยเฉพาะเลยนะคะ คือการไม่ใช้ไหมขัดฟันเนี่ย มีงานวิจัยบอกว่าเพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิตได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีข้อมูลจากงานวิจัยชี้ว่าอาจจะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ยังสัมพันธ์กับพวกโรคหัวใจด้วย
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ กลไกที่เชื่อมกันก็คือการอักเสบเรื้อรังในช่องปากเราเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบไปทั่วร่างกายเลย ผ่านทางกระแสเลือดนะครับ ก่อให้เกิดความเครียดระดับเซลล์โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
โห แค่การใช้ไหมขัดฟันนี่ส่งผลได้ขนาดนี้เลย แสดงว่าเรื่องเล็กน้อยจริง ๆ ก็มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ
จริงด้วยครับ เรื่องพวกนี้แหละครับที่สะสม
วิธีแก้ก็ง่าย ๆ เลยคือ แปรงฟันก่อนนอน แล้วก็ใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำให้ได้
ครับผม
มาถึงเรื่องยอดฮิตเลยค่ะสำหรับคนยุคนี้ การนั่งนานเกินไป อันนี้ส่งผลกับความเสื่อมยังไงบ้างคะ
การนั่งนานๆเนี่ยอย่างแรกเลยคือระบบเผาผลาญมันทำงานช้าลงครับ แล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือกล้ามเนื้อมันไม่ได้ทำงานไม่ได้ขยับเลย
อืม
ดรโจเซฟเมอร์คูลาชี้ว่า เวลาเราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมา เรียกว่าไมโอไคน์
ไมโอไคน์
ครับ สารตัวนี้มันเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองเลย ช่วยลดการอักเสบ ช่วยปกป้องสมอง ปกป้องหัวใจ การนั่งนานๆ ก็เหมือนเราไปปิดสวิตช์ไม่ให้ร่างกายผลิตสารดีๆ พวกนี้ออกมาครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราพลาดยาดีที่ร่างกายสร้างเองได้ฟรี ๆ เลย แค่ต้องขยับตัว
ใช่ครับ
งั้นแค่พยายามลุกขึ้นยืนทุกๆ สักครึ่งชั่วโมง เดินหลังกินข้าว หรือหาเวลาขยับตัวจริง ๆ จังๆ สักวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ช่วยได้มากเลยครับ
เรื่องสุดท้ายค่ะ คือการหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือว่าไม่ค่อยได้กระตุ้นสมองเลย
ครับ สมองเราก็เหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานมันก็ฝ่อได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ครับ ดรเลคลีนไอเชนเบอร์เกอร์อธิบายว่า สมองเรามีความยืดหยุ่น หรือที่เรียกว่า neuroplasticity คือมันสามารถปรับเปลี่ยนสร้างเส้นใยประสาทใหม่ ๆ ได้ตลอดชีวิตเลย การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อภาษาใหม่ อ่านหนังสือ หรือแม้แต่เล่นเกมฝึกสมองเนี่ย มันจะช่วยกระตุ้นให้สมองยังคงความสามารถนี้ไว้ ลดความเสี่ยงเรื่องความจำเสื่อมในระยะยาวได้ครับ
ฟังดูแล้วจะเห็นว่าทุกข้อที่เราคุยกันมาเนี่ยมันมีจุดร่วมกันอยู่นะคะ คือการสร้างความเครียดเรื้อรังให้ร่างกาย ไม่ว่าจะทางตรงจากเรื่องงาน หรือทางอ้อมจากการขาดน้ำ การอักเสบในปาก การไม่ขยับตัว หรือแม้แต่สมองที่ไม่ได้ใช้งาน
ถูกต้องเลยครับ มันคือความเครียดสะสมในรูปแบบต่างๆ แล้วก็น่าสนใจด้วยว่าปัจจัยทางจิตใจอย่างพวกความคิดลบ ความกังวล หรือการรู้สึกว่าชีวิตมันไร้เป้าหมาย ที่ดรไอเชนเบอร์เกอร์พูดถึงเนี่ย ก็ส่งผลเสียผ่านกลไกความเครียดกับการอักเสบในร่างกายเหมือนกัน
อืม
มันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ การดูแลตัวเองเลยต้องมองแบบองค์รวมจริง ๆ
สรุปแล้วนะคะ การจะมีชีวิตที่ยืนยาว สุขภาพดีเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือว่ายีนอย่างเดียวเลย แต่เป็นการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในแต่ละวันจริง ๆ ซึ่งข่าวดีก็คือเราควบคุมมันได้
ครับ ควบคุมได้แน่นอน
แค่ปรับเปลี่ยนเรื่องง่ายๆ อย่างการพักสั้นๆ ลุกขึ้นยืนบ่อยๆ หรือว่าใช้ไหมขัดฟันให้เป็นนิสัยเนี่ย ก็สร้างความแตกต่างได้เยอะแล้ว
ครับผม แล้วก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายที่อยากให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับว่า นอกเหนือจากที่เราจะพยายามเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้แล้วเนี่ย มีการกระทำเชิงบวกแค่เพียงอย่างเดียว อะไรที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อเป็นการลงทุนให้กับช่วงชีวิตที่สุขภาพดี หรือ health span ของตัวเองอย่างจริงจัง
อืม น่าสนใจค่ะ
อาจจะเป็นการแบ่งเวลาแค่สัปดาห์ละชั่วโมงก็ได้ครับ เพื่อเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ที่เราสนใจ หรือการหาเวลาไปเจอเพื่อนฝูง หรือแม้แต่เพิ่มการออกกำลังกายง่าย ๆ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อแค่วันละ สิบ นาทีก็ได้ ลองเลือกดูสักอย่างที่คิดว่าเหมาะกับตัวเอง แล้วเริ่มทำเลยครับ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ